นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ ชวสกุณชาดก ครั้งหนึ่งเมื่อพระเทวทัตได้ก่อบาปร้ายแรง คิดแผนประทุษร้ายองค์พระศาสดา ชาวบ้านเมื่อทราบเรื่องก็โจษจันถึงความอกตัญญูของพระเทวทัต
พวกแกรู้ข่าวเรื่องพระเทวทัตหรือยังเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว ช่างร้ายกาจจริงๆ
นั่นนะสิ องค์พระศาสดาเป็นผู้มีพระคุณแท้ๆ ยังกล้าอกตัญญูได้
แม้แต่เหล่าพระภิกษุก็เสวนาถึงเรื่องพระเทวทัตเช่นกัน
เหตุใดพระเทวทัตไม่นึกถึงบุญคุณที่พระองค์เคยมีต่อเขาเลยนะ
นั่นน่ะสิ จิตใจช่างโหดร้ายจริงๆเลย
ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์ได้ทรงปรารภความอกตัญญูของพระเทวทัตว่า ดูก่อนเถิดภิกษุสงฆ์ไม่ใช่แต่ในครั้งนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตคิดอกตัญญู แม้แต่ในกาลก่อนเขาก็เคยได้อกตัญญูมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสชวสกุณชาดกดังนี้ณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ฝูงสัตว์ป่าต่างดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขภายในป่าที่อุดมสมบูรณ์ ฝูงสัตว์เหล่านั้นคอยให้ความช่วยเหลือกันและดูแลกันเป็นอย่างดี
วันนี้จะไปหาผลไม้แถวไหนดีนะ
<laughs> ไม่เห็นเจ้าจะต้องไปหาที่ไหนไกลเลย เนี่ยไปทางข้างหน้านี้อีกนิดหน่อยก็มีกล้วยของโปรดเจ้าเต็มไปหมด
จริงเหรอขอบใจเจ้ามาก เดี๋ยวข้าจะเอากล้วยมาฝากแล้วกันนะ <laughs> ไปก่อนละเจี๊ยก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 
ในป่าแห่งนี้ยังมีราชสีห์ตัวหนึ่งหากินอยู่ในบริเวณเดียวกัน ราชสีห์ตัวนี้มีนิสัยดุร้าย สัตว์ตัวอื่นๆในป่าจึงไม่มีตัวใดอยากเข้าไปสนิทสนม
พวกเราเจ้าราชสีห์มาแล้วหนีกันเถอะหน้าตามันหิวโซมาเชียวนะเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกหนีไม่ทันต้องได้เป็นอาหารมันแน่ๆเลยเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเร็ว
วายวายวายตายแล้วมันมาแล้วหรือเนี่ยเร็วๆเจ้ากวางรีบหนีไปเจ้าราชสีห์ตัวนี้มันยิ่งชอบกินเนื้อกวางอยู่ด้วย
โอ้ยตายแล้วมื้อนี้จะต้องเป็นอาหารให้เจ้าราชสีห์หรือเนี่ยเฮ้ยหนีก่อนละ
จะหนีไปไหนเจ้ากวางหิวมาตั้งหลายวันแล้วขอมัมหน่อยเถอะ
อย่ากินข้าเลยกินเนื้อสัตว์น่ะมันบาปนะเจ้าไปกินผลไม้สิ
ไม่เอาข้าชอบกินเนื้อสัตว์บอกให้หยุดอย่าหนี
ราชสีห์เมื่อตะครุบกวางได้ก็กินอย่างมูมามด้วยความหิว
อร่อยจริงๆเลยเนื้อกวางเนี่ยหวานชุ่มลิ้นสุดๆ
ดูสิน่าสงสารเจ้ากวางคงหนีไม่ทัน
เจ้าราชสีห์นี่ช่างโหดร้ายจริงๆสงสารเจ้ากวางนะเห็นกันอยู่หลัดๆแท้ๆ
พวกเจ้าสองตัวมาแอบร้องไห้อยู่ทำไม นั่นมันกวางป่าละแวกอื่น
อ้าวเจ้ากวางเจ้ายังไม่ตายนี่นา
อ้าวเจ้ากวางเจ้ายังไม่ตายนี่นะเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ราชสีห์กินเนื้อด้วยความมุมมามจึงทำให้กระดูกติดคอร้องครวญครางขอความช่วยเหลือ
โอ้ย กระดูกติดคอโอ้ย โอ้ยเอามันออกมาไม่ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที กระดูกติดคอ
เฮ้ยพวกเราทำยังไงดีไปช่วยดีหรือเปล่า
ใครจะกล้าไปช่วยเดี๋ยวพอเอากระดูกออกให้แล้วเจ้าราชสีห์จะได้กินข้านะสิ
ใช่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 อย่าไปช่วยเลยน่ากลัวจะตายเจี๊ยก
พวกเจ้าทั้งสามช่วยเราด้วยเราทรมานเหลือเกิน
ราชสีห์ร้องขอความช่วยเหลือกับกระต่าย ลิง และกวางที่เดินผ่านไป
ข้าไม่ช่วยเจ้าหรอกที่ผ่านมาน่ะเจ้าก็คิดแต่จะกินข้าสมน้ำหน้าบอกแล้วว่ากินเนื้อสัตว์น่ะมันเป็นบาปเป็นไงล่ะบาปกรรมตามสนองเข้าแล้ว
ไม่เอาหรอกพอช่วยเจ้าเสร็จแล้วอ่ะเจ้าวิ่งไล่กินข้าทำไงอ่ะเฮ้ยไปดีกว่า
ใครที่ไหนเขาจะช่วยแกล่ะเจ้าราชสีห์ แกมันใจคอโหดเหี้ยม สมแล้วล่ะที่โดนกระดูกติดคอ <laughs> เจี๊ยกไปดีกว่าพวกเราเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ด้วยผลกรรมที่ราชสีห์ทำมาส่งผลให้ต้องได้รับความเจ็บปวดทรมานไม่มีใครช่วยเหลือแผลในคอเริ่มอักเสบและบวมราชสีห์ไม่สามารถจับเหยื่อหากินได้นอนปวดร้าวทรมานอยู่อย่างนั้นหลายวัน
โอ้ยปวด ทรมานเหลือเกินใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ย
วันหนึ่งนกหัวขวานบินเที่ยวหากินใกล้กับบริเวณที่เจ้าราชสีห์นอนอยู่และได้พบกับราชสีห์ที่นอนทรมานอยู่
เอ๊ะ นั่นท่านราชสีห์นี่นาอุ้ยทำไมมานอนครวญครางร้องไห้อยู่อย่างนั้นล่ะเนี่ย ท่านราชสีห์ท่านนอนร้องครวญครางอยู่อย่างเนี้ยเป็นอะไรไปหรือท่าน
โอ้ นกหัวขวาน กระดูกติดคอเรานะสิ เรานอนเจ็บปวด ทรมานมานานหลายวันแล้ว
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นน่ะท่านคงจะเจ็บมากสินะ น่าสงสารจริงๆเลย
ได้โปรดเถอะช่วยเราด้วยสัตว์ป่าละแวกเนี่ยไม่มีใครช่วยเราเลยท่านช่วยเราด้วยนะเราทรมานเหลือเกิน
เราก็อยากจะช่วยท่านอยู่เหมือนกันแหละ แต่ไม่กล้าจะเข้าไปในป่าของท่านหรอกกลัวท่านจะกินเราอุ้ยเขี้ยวยาวเฝือยเลยอะนะกลัวจะตาย
ท่านอย่ากลัวไปเลย เราไม่กินท่านหรอก ช่วยเราด้วยนะ
ก็ได้ก็ได้เราจะช่วยท่านแต่ท่านต้องให้สัญญาเราก่อนนะว่าจะไม่กินเราจริงๆ
ไม่กินจริงๆข้าสัญญา
นกหัวขวานใจอ่อนด้วยความกรุณาสงสารราชสีห์จึงรับคำช่วยเหลือ นกหัวขวานให้ราชสีห์นอนตะแคงแล้วใช้ท่อนไม้ค้ำปากของมันให้อ้าปากไว้เพื่อไม่ให้มันหุบปากได้แล้วกระโดดเข้าไปในปากราชสีห์ใช้ปากจิกกระดูกให้เคลื่อนเข้าไปในท้องของมันจากนั้นก็จิกท่อนไม้ให้ล้มลง
เย้ กระดูกหลุดไปแล้วโอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อยหิวหิวหิวไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวัน กระต่ายลิงกวางเจ้าไม่ช่วยข้าใช่ไหมคราวนี้ได้เป็นอาหารข้าแน่แน่
เฮ้ยท่านราชสีห์เนี่ยยังคิดล่าสัตว์ด้วยการกินอีกหรือเนี่ยโอ้ยบาปกรรมบาปกรรมไม่รู้จักเข็ดหลาบสักที
หลายวันต่อมาขณะที่สัตว์ป่าออกมาหากินใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเหมือนเดิม เจ้าราชสีห์ก็ล่าสัตว์หากินเหมือนเดิมเช่นกัน
ไม่รู้เจ้าราชสีห์จะเป็นยังไงบ้างนะ
คงหายแล้วมั้ง วันนั้นน่ะข้าเดินผ่านไปแถวนั้น ไม่เห็นเจ้าราชสีห์นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย หวังว่าครั้งเนี้ยเจ้าราชสีห์คงจะเข็ดหลาบเลิกกินเนื้อสัตว์สักทีนะ
ใครว่าล่ะยังไงข้าก็ชอบกินเนื้อพวกเจ้าอยู่ดีโดยเฉพาะเจ้ากวางวันเนี้ยข้าต้องกินเนื้อเจ้าให้ได้
เฮ้ยมาได้ยังไงหนีเร็วพวกเรา
โอ้ยหนีอีกแล้วเมื่อไรเราจะได้อยู่กันเป็นสุขสักทีเนี่ย
หนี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 ขายิ่งสั้นๆอยู่ด้วย
อย่าหนีนะเจ้ากวางมาให้ข้ากินซะดีๆ
เพราะกรรมครั้งนั้นน่ะยังไม่ทำให้เจ้าสำนึกอีกหรือเนี่ยโอ้ยเหนื่อย
กรำเกมอะไรกันแค่กระดูกติดคอตอนเนี้ยข้าหายปวดแล้วต้องเอาเนื้อเจ้ามากินให้ได้
ขณะนั้นนกหัวขวานบินหากินอยู่เห็นราชสีห์กำลังวิ่งไล่กวางจึงคิดจะทดสอบจิตใจของราชสีห์
เอ๊ะ นั่นท่านราชสีห์นี่นา ยังวิ่งไล่เจ้ากวางอยู่อีกเลยเนี่ย เอาละวันเนี้ยเราจะขอทดสอบจิตใจดูสิว่าจะเป็นยังไง หยุดก่อนท่านราชสีห์
อย่ามาขวางทางเห็นไหมเจ้ากวางอ่ะมันวิ่งหนีไปแล้ว
โอ้ยนกหัวขวานมาช่วยไว้พอดีขอหนีเอาตัวรอดก่อนละ
ท่านจอมแห่งพงไพรเราขอแสดงความเคารพเราเคยได้ช่วยเหลือท่านอย่างหนึ่งบัดเนี้ยท่านจะมีอะไรตอบแทนเราบ้างหรือ
เจ้านกหัวขวานเอ๋ยในวันนั้นขณะที่เจ้าอยู่ในปากของเราเจ้าเอาชีวิตรอดออกมาได้ก็นับว่าเป็นบุญของเจ้าแล้วล่ะ แล้วเจ้ายังจะเอาอะไรอีก
ที่เราเข้าไปอยู่ในป่าของท่านก็เพื่อจะช่วยเหลือท่านไม่ใช่หรือแล้วจะถือว่าท่านตอบแทนเราได้อย่างไรกัน
เจ้าอย่ามาพูดมากหลีกไปซะเราจะล่าเจ้ากวางต่อเสียเวลาหากินเนี่ย
สัตว์อย่างท่านยังไม่มีความกตัญญูรู้คุณเอาซะเลยคบไปก็เสียเวลาเหมือนกันไปดีกว่า
นกหัวขวานเมื่อเห็นว่าเจ้าราชสีห์ไม่มีความกตัญญูรู้คุณเมื่อกล่าวสั่งสอนแล้วก็บินจากไป ผู้ไม่รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นทำแล้ว ผู้ที่ไม่เคยทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ใคร ผู้ที่ไม่ตอบแทนอุปการะคุณที่ผู้อื่นทำให้แล้วน่าตำหนิ ความกตัญญูไม่มีในผู้ใด การคบหาผู้นั้นก็ไร้ประโยชน์แม้อุปการะคุณที่กระทำต่อหน้า มิตรธรรมยังหาไม่ได้ในบุคคลใด บัณฑิตไม่ริษยาไม่ด่าบุคคลนั้นพึงค่อยๆหลีกห่างออกจากบุคคลนั้นไปเสีย ราชสีห์ในครั้งนั้นได้กำเนิดเป็นพระเทวทัตนกหัวขวานเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า